ป้าพี่น้องบรรยากาศ สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิร์สุขุสุคนสุบองสุบอนที่เขามาหับส้มส่องสาวน้ำมันนะ สภาพอากาศพี่น้องทางฟัง ลาวเฮา ครึมครึมเบิดมือเบิดเวน ครึม ทุ่งนาเขียวอลามงามตา ป้าพี่น้อง ประกาศเรื่องโควิดบ่
ประกาศพร้อมกันบ่สองบาท
บ่ดาวบรรณา
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสฝนตก เนาะ
ฝนตกอยู่เชียงนาคือเก่าเนาะ
ไปเที่ยงนาไปไสบ่ได้
อืม
ข้าวก็บ่ได้กู้ บ่ได้เกี่ยวพร้อม
แม่น
เนยกินบ่ขนม กินอยู่
สบายดีปะลุงก่อน
ตาลุง
เดี๋ยวเงินพันกีบมาได้ใช้
เดี๋ยวเอาใส่ถุงไว้
มีชมนั่น
เทิงๆสิเก็บไว้ให้มันใจ
พุ่งจังเนี่ย พุ่งจัง
กินอยู่ลูกชิ้นนี่แม่บ่กินลูกชิ้นก่อนบ่เลือกกินน้ำหลัง
กิน
ไว้ล่างล่างอะไร
อืมทำ
เอาเป็น
ไปเอางัวไปเลี้ยงงัวขึ้น
เอา เอาเขาข้อ
เขาเขาเขาว่าเริ่มจากคำคำ อันเลยเนยแล้วเนยจะกลับยังไงพอดีแม่สิพยายามอันนั้นเลยลงไปพร้อมแม่เลยเนาะ เนาะดาวเนาะไปลงไปเบิ่งเนาะ
ไปก็ไป
เอ๊
ไม่รถ
นางเนยใช้เงินพันกี่พอให้นะ ไปมื้ออื่นซื้อขนมมากล้วยให้กินเลยเด้อ ขนมมากล้วยหูจักกี่ตีเป็นทุงอะไร อืม เพิ่นน่ะพี่น้องก็พอเพิ่น แพงอยู่พอนี่
แพงเยอะ
ฮะ
แพงบ่ แพง
แพง อืม แพงแฮงอยู่
บ่ แพงแห้งบ่
พ่อกับแม่ดิ
แห้งบ่ แม่ได้แพงเยอะ
แม่ได้แพงอยู่ ใช้เบิ่งหน้าดู อือหือกับพ่อพ่อแน่มาดูอือหือมีเต่าหน่อยขี่หลังพี่น้อง เต่าหน่อยขี่หลังพ่อบ่ อืมคือสิแพงขนาดพี่น้องบรรยากาศ เหมาะกับการนอนเว้นแต่นี่ก็ค่ำเติบแล้วพี่น้องจังน้อยก็ได้
บ่ได้นอนเว้นนอนเว้นเอาเลย
จังน้อยก็ได้เข้าบ้านแล้วพี่น้อง
อืม
น้องเนยกับพ่อทำอะไรลูก
ไป
กำลังเล่นเกมสนุกสนุกกันพี่น้องที่ช่องบดาวไปชมได้ กับเท่าแม่
ลงแล้ว
เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมากินหนึ่งลูกชิ้นพี่น้องเนยไปย่อมาเลยลูก ถ้วยสีชมพูตัวนี้เออตัวผ้าหมอปิดไว้เออยาวมา อืมอย่าเห็ดเหียได้จ้ะตั้งใส่กระตกตั้งใส่กระตกใส่ได้หย่อนแล้วพี่น้อง อ่ะ เอาเอา อืม นี่เปิดเบิ่งดูเปิดให้ป้าลุงเบิ่งมาดิ ป้าลุงมีหยัง ว้า วนางเนยสิมากินอยู่บ่ กินอยู่ลูกชิ้นนี่ ตอบดูตอบดู
กิน
โดยกินมาสิป้าเพิ่นมักบักแตงก็เลยซื้อบักแตงมาให้เพิ่นเลยพี่น้องเดี๋ยว ปอกบักแตงก็มาลองกิน เนยดีใจบ่แม่ซื้อลูกชิ้นมาให้กินนี่
ดีใจ
อืมแม่ก็คิดอยากพ่อก็คิดอยากไปซื้อข้าวเลยเนาะดาว
สี่ข้าวใหม่พันกีบสามลูก
จ้ามลูกไม่ละพันกีบกินกับบ่อิ่มนะเนยเนาะ
กินกับบ่อี
มื้อนี้กินแบบจุกใจไปเลยพี่น้องยังอยู่เฮาก็ไปหนึ่งเบิดแล้ว
พอคือเย็นแยะ
หอมมึงดูหอมมึงดูแก้มพ่อน่ะ หอมมึงดู หอมมึงดูแม่หอม ป้าโทษรักใครหูกันได้อีกได้พี่น้องได้ <laughs> อืม จากน้ำเพิ่นกอดเป็นกอดแท้ลูกสาวนี่ <laughs> เสือก็ขาดก้องป้องกิ้งแป้งอยู่ อ้าว บอกเมียบอกให้หอมแพรวพอมึงดู ทางหลัง เดี๋ยวอันถ้าสิลงไปยามมันเลยก็เลยสิไปส่งเลย ไปยามเบิ่งซื่อ เนาะเดี๋ยวสิมาปอกปักแตงกินลูกชิ้นแซ่บๆกันพี่น้องมาเด้อมาเด้อ เนย เนยเนยแม่สิถามสิกินลูกชิ้นจักลูก
กินจักลูกบอก
บอกไปลุงดู ผู้พี่น้องสี่ช่องช่องลูก โอเค <laughs> นับเบิ่งดูจักอันนับบ่ครบ
สอ ง
หนึ่ง
หนึ่งสี่ ห้า หก แปด
<laughs> หนึ่งสี่ห้าหกแปดดาว
อืมนับได้ไงวะ
ลูกสาวชนะ พอซ้อนมึงดู
หนึ่ง
อืม
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
<laughs> พ่อนี่บ่ได้แต่คนกอดพี่น้องเมื่อวานนี่ลูกสาว
ห้า
เออ
ลูกสาวคนใหญ่มากอดมื้อนี้ลูกสาวหลากอด <laughs> แต่พ่อมึงดูแก้มพ่อนะ พ่อไม่ได้ซิวอะสิ <laughs> โอเคพี่น้องมากิน
เนย
อันนี้กัน แพงอยู่แถวเนี้ยผู้สองลูกพ่อลูกเพิ่นนี่ เป็นอยู่ อืม เป็นพี่น้องเพิ่นว่า เป็นลูกพ่อดาวอยู่
กิน
ลูกพ่อดาวก็เป็น
ดูเป็นหน้ากับเปียน
อื ม ใส่ซองซิมบ่จ้าพอดาวะ
ที่เป็นไง
อาชิมเบิ่งลูก ห้องปลาลูกมากินมันแน่
แต่ลูกมันกินเยอะ
<laughs>
ที่หมักแตงดิ
กินหมึกแตงแตงกับหยังลูก กับลูกชิ้นบ่
จุกเกี้
เดี๋ยวสิเอาน้ำจิ้มมาปาด เต็มก่อน
เรื่องแบบ
อุ้ยน้ำจิ้มแซ่บเลยพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดเองมัน น้ำจิ้มทุ่งจักพันเนาะ หาบ่จ้ะ
ประมาณนั้นแหละ
เนาะ
อืม
คือบ่มีไม้
คือบ่มีใหม่
มีซ่อมมีซ่อม
เอาบุ๋มมาดีก็ได้นะ
จ้าลูก
ให้อย่าบุ๋มมาดี
เอาไปเอาไปเอาไปเอา
เอาลูกแม่
เอาลูกเอา
เอาเสียเอาเยอะ
เอามาแล้ว
คืออะไรคนแท้
กินบ่เบิดกะ แล้วยืมตอกนะ
แม่
มานี่แหละพี่น้องน้องนี่ ป้าตอกบ่ได้
แม่
ที่ ที่น้องหลีเขาจะตักจอกก่อนไว้มัดนั่นมัดนี่ก็ได้พี่น้องแน่นี่
แม่ นี่จะจับเข้าจริง
มัดบ่มีนางยางกับมัดนั่นนี่แต่ก็ แต่ก็จะอันนางยางจะใส่ง่ายกว่า แต่ตอกนี่จะบ่บันไดเออ ถ้ากันหนึ่งเขาจักสิสุกหรือยัง แม่ใส่ในลูก เอาไปใส่ตู้เย็นไว้แม่เด้อ เออมากินมื้อหน้าเด้อแม่ยังมีอยู่ มื้อหน้าอลีดต้องมาจะสิหนึ่งให้กินใหม่อีกรอบหนึ่ง มื้อนี้อลีดบ่มาก็จงไว้ให้อยู่ อ่ะลูกเอาใส่ตู้เย็นไว้เด้ออืม ใส่ได้หย่อนได้พี่น้องเอ้ย ลูกสาวเราใหญ่พร้อมใส่เลย <laughs> ทานตู้เย็นนะลูก หน่อย หน่อยไปโป้ง
กินแต่อันนี้
กิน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  ทำไมมากินน้ำลังมาหน่อย
พอได้แล้วแหละ
เข้ากัน ได้แล้วมาเร็วน้องเนยเข้าเลยเข้าเลยเข้าที่เลยน้องเนย
ไปหยุดก่อนแป๊บนึง
อ่ะก็ได้
เลยพี่น้องมาเด้อ
ห้องแม่ก็ได้ได้
สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อกิน
สบายดีพี่น้อง เราจะกินอะไรกินลูกชิ้นพี่น้อง
กินลูกชิ้น จิ้มลูกจิ้ม
ตาลุง
จ้า
เออ
อ่ะจิ้ม
เออเออ
จิ้มมานี่
อือหือ
อ่าน้ำจิ้ม
อร่อยมากเลย
เออ
อ่า
ว้าย
อย่าเสียงดังเลยกว่าลูกไอ้ไปลูกไงกว่า จิ้ม
หมูเฮ็ดดอกไทยหลายแล้ว
อืม ใช้ลายบ่เพชร
แม่เพิ่งบะลุงหมูแซ่บบ่
อือหือ
จิ้มจิ้มมาแตง
อืม
อันนี้นะอิหยังเนย
มันมือ
มือ
บ่มือลืม
มือลิงครับ
พอพอละคอยกระติดเลยพี่น้องที่จริงเป็นซ่อม
ที่เอิ้นว่าฝั่งไทยเอิ้นซ่อมหรือว่า อิหยังซ่อมมาแล้ว
อืม
มือลิงอ่ะมือลิงกับมือลิงเนย
มือน้ำพอดาว
อืม
กินไม่ได้ลูกจังแซ่ อืมกินมันคือแม่เนี่ย
อืม
มันเผ็ดปวดบ่
บ่เผ็ด หวาน
อืม อืม หอมเมื่อกี้ทำประจำ อืม
คุณฟุต
อืม
คุณเฟส
กินมักแตงน้ำ
อืม
อิหยังเนี่ย
อืม
อืม ยังบ่ลืมอยู่
พอน้ำรู้ได้บ่
หนูมักบุกเขือ
หืม
หนูมักบุกเขือ
อ้าวเมื่อกี้บอกว่ามาบักถั่ว
หนู
<laughs> เปลี่ยนใจเลย
หนูก็มักอันนี้หนูก็มักอันนี้
อืม
มักอันนี้แบบแป้ง
จ้า
หนัก หนักข้างกัน
<laughs> มากายทำกล้อง <laughs> แต่ลุงว่าน้องเนยคือหลาหักแท้
เพิ่นบ่ค่อยกินนะพี่น้องเอ้ย
อืม
ว่าแต่เพิ่นเฮายังบ่ค่อยได้กิน
คุณยังไม่ค่อยได้กินเนาะ
มื้อนั้นน้ำซื้อไปสองไม้ มีอยู่หกลูกหกลูกอันนี้เอาไปชิมเออคือแซ่บว่ะ เลยซื้อไปเฮ็ดให้กินได้นะ
คือข้าวว่าแซ่บเนาะ
เฮ็ดเองก็แซ่บคือกัน
อืม
จังหยัง
นะคะ
แล้วมาปั่นเขา
ปั่นขาวน้องแม่มนะ
อืม เห็นบ่
เขาลงมาได้ปะ
ได้
ก็แปลงข้างมาเนาะ
มา มากินก่อน เบิดก่อนได้ภาษา
<laughs> พอกินเบิดตาเอ้ย ครับจุ ครับลูก เอาไปแล้ว อืมใหญ่เลย
อืม
เป็นคนที่จื้อฮอตเชียงรถอะไรเลย
ไปจื้อแล้วโหขึ้นทางเขามาโห เห็นรถไฟแล้ว
<laughs>
อื้อหื
สุดยอดฮะ เป็นตาอาบน้ำนอนนะลูก มาเจอเช้า ฝนตกเขาก็บ่อยู่
มาแต่เช้าพอดี
อืม
มาแต่เช้าพุ่นเลย ฝนตกก็บ่เช้าติเลย
อืมเดี๋ยวก็ไปมาก็ตกแล้วก็
อืม มากินหยังกับแม่ใหญ่ มาถ้าชุกินหยังกินข้าวหมาวะ อืม
ลูกไหนแท้ตัวนี้ว่า อืม
อืมไปลุงเบิ่งลุงไปลุงแกล้ม
พ่อ
แก้มยังมาใหญ่แท้
พ่ออยากลูกเรา อืม
เฮ็ดอะไรลูก เฮ็ดอะไรนะยัดใจนะ
อืม
อย่ามายำนะ
อืม
อืม ไม่รู้มาแก้มเบี้ยวเบี้ยว
แก้มบีแล้ว
อืม
ไปกินน้ำ
มือนั่งว่าใส่ชุดแดง ไปแบบไปตัวเก้าแล้วไปดูมา มักนะมักชีวิตจิตใจเลย หืม เสียบบ่
เพิ่นลูกพ่อไปลุงเบิ่ง อืม
อืม อะไรมาก
อืม
อร่อยมาก
<laughs> มื้อหน้าให้น้องให้อหลีกินน้ำพี่น้องเอ้ย เนาะ ตำใส่มาม่าก็ได้นั่นดอ
อืม
ปลาลุงเบิ่งดู
อืมจะจึง
เอ้า อืมแซ่บฮะฮะ
อืม อืม
เอ้ยอือหือจกครับ น่าไว้กินผัก อื้อหือ กินได้สิใหญ่ไว้เห็นไหม
น้องคุณเลย มันจะเบิดมันเบิดอยู่มื้ออื่น
เออบางงานคนละช่องลูกฮะ ฮะ อันนี้ของลูกอันนี้ของแม่ อืม
อืม
จ้า
อากาศไหน
หืม
อากาศไหนไม่ลูกเดียว
มือลูกเดียว เราจะท้องลูกคุณ พาท้องพี่น้อง อุ้ยอายไป
ปลารุ่น
โอ้มาเบิ้งอายไปลูกลูก
โอ้ฝนยังบ่ได้หยุดพี่น้องเอ้ยมืดมาก
กินลองกินมันรู้มากกว่า ครับครับครับ อืม ไปอิ่ม
บ่ได้กินอะไรกะบ่หลายบ่ได้บ่เบิดหลายบ่ได้ก็อิ่มไปหน่อย
แม่ มันอาจคือมาไม่อาจกินเขาเวลา อือหือ
อิหยังเลยในมือน่ะ น่ะ เอออิหยัง ไปกินได้ไว้สิสิลงสิลงไปหน้ามาที่มืดก่อน
อืม อือคำสุดท้าย <laughs> อุ้ยเบาๆจำไม่ได้เลยกว่า จำหมึกแตงนะ เอาไหม พอแล้วจะกินป่ะ อ่ะกิน อืม แบบห้างห้อง บ๊ายบายบายลุงเนาะ ขอบใจพี่น้องอะไรเด้อที่เขามาเบิ่งมาชมไปแล้วพี่น้องสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
น้องเนยแซ่บบ่ โอ้ย
แซ่บอยู่ อือหือ หน้าตีมากเลยพี่น้อง